ใจ แม่เจ้า ลูกจีนก็พอได้ยิน พูดใจ
ใครเซเว่นยกมือตุ้มๆเลยโชว์แว่นเผื่อนี้ว่ายังกะยังแว่น แล่เพื่อนกันครับแล่เพื่อนกันแต่ไล่คนไม่ใช่เต้นคนเดียว บายใจทุกคนวันนี้แม่ยอมตักพอทาน นะครับ บายใจทุกคน ไอ้ยะ อ้าว ตรงโน้นแดนดีๆนะครับระวังเก้ก็
ดวงใจได้โปรดรับรักพี่ได้ไหม
วันนี้คนเต้นตังวันรอคนดอกลงพอสมหวัง
ตา ที่สลายให้เธอคนสุดท้ายไม่มีหมุดหมาย จากคน
นางรำหมาจริงๆไม่เคยเห็นวันไหนนางรำหมาปันนี้ที่อ้าว ขอเสียงนางรำหน่อยจ้า แต่ในลืมโลกลืมพัวไปเลยวันนี้ก็ไปที่นี่ลาววันเย็น อ้าว วันนี้นะครับมีการถ่ายทอดสดทางเพจหัวล้านแบกกล้อง นะครับนะสามารถเข้าไปดูได้แล้วก็ดูย้อนหลังพิธีกรรมโรงครูโนราได้ในเพจหัวล้านแบกกล้อง ร้อยจริงร้อยจริงนางรำประมาณ 2,000 ชีวิต พยายามระลึกเสมอว่าเราเต้นไล่คนนะครับไม่ใช่เราเต้นคนเดียวนะจ๊อกนะแต่ในปลองเปือนยกมือก็ยกมือเปือนยกตีนก็ยกตีนนะครับ อ้าว เดี๋ยวทางวัฒนธรรมจังหวัดเราปังไปรำบังตรงนี้ ในกะที่หมวงกระทรวงวัฒนธรรมแล้ว ถือว่าเป็นนางรำที่มากที่สุดในจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ที่มารวมตัวกัน ประมาณ 2,000 กว่าคน
ที่จะพอสัญญา
อ้าว
จะรักแก้วตาจนชีพมาลายให้เธอ ตายไม่มีรูปไม้ ตาคนดี ยุติการเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย นะแม่ยอดยายี ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจดวงนี้ ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบางมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง เพราะที่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดอาชี หัวใจดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง เธอเคยบางมือผู้ชายแต่สตรี มือสอง เพราะที่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอา
รวมมือรวมมือ อย่างหนึ่งเพลงเลยใช่ไหมครับ ยังบทเพลงสุดท้ายเดี๋ยวเต้นในโลกจำไปเลย อ้าว อ้าว ไอ้ยะ ส่งปลาทุกด้วยด้วยหยอกตีในรุ่งรุ่งไอ้ปอนตีนิดหยอกตีในปอนตีนิดอ้าว อ้าว
นางเอกโนราแก้วตามาลืมมือกองพันปลือพันปลือมังนอง พันปลือพันปลือมังนองตอนนี้เนื้อทองน้องอยากไปน้องไปอยู่ไหน นางเอกโนรา โนรามาลืมน้ำคำแล้วยายไม่จำคำมันสัญญา มือกลองต้องมานั่งเศร้านั่งบึกแต่เล่าไม่กินข้าวปลามันเขียนโคตรแสนแน่นอุราหัวใจเป็นบ่วงเฝ้าห่วงหา คิดถึงอยู่ทุกเวลาโอ้แก้วตาโนรา ของพี่
สมกับเจอพอทานพอทานเนี่ยเจอพระโอลาด
เจ้าลืมหรือน้องเสียงกลองที่พี่เคยตี
นะโอลาดเนี่ยแปลว่ายิ่งใหญ่ นะครับ ทำไรเล็กๆไม่ทำนะครับถ้าทำแล้วต้องเรียบร้อยสวยงาม
ใจดำไม่น่าทำ ใจดำละไม่น่าทำพี่น้องทำแบบนี้น้องรู้ไหมถ้าพี่ให้ตายเสียสี
วันนี้แดดออกลมตกนะเรียบร้อย
โนรายังมัวตลกขอยกแม่ยกเฝ้าคอยคนดี
ประจวบเหมาะ
อาชีพเต็ดกินรำกินเจ้าคงลืมสิ้นเบื่อมันละสิขอคุณสตาช่วยลูกพี่แม่ซี่มาลาช่วยลูกพี่ ลูกช้ำประกำชีวิตในใจนี้ลูกมี แปลก ที่ไม่ไหว มือกลองร้องไห้ทุกวัน ไม่เห็นใจกันเห็นที่ต้องตายแน่ๆนั่งหมึกเหล้าขาววันซองกลมส้มด้วยเหล้าเตือนวันซองแช่ เดือนหกโครูทาแขกกลับมาเถิดแม่สืบสานประเพณี ได้รำท่าไหนขวัญใจน้องก็รับดีแต่ว่านี้ทำท่าลืมพี่ชายว่านี้ทำท่าลืมพี่เห็นท่าไม่ดีแล้วน้องสาวขอร้องตัวเจ้าอย่า โนราอย่ามัวลงโรงเจอคนขี้โกงอย่าลงน้ำคำทุกคนเขายังรอท่านางเอกโนรากลับมารองรำชาไปเสียใจอย่างแรงเมื่อกลองตะแคงก็ริดเล่าทำกลับมาสืบสานตำนานตายศรัทธาเข้าควายให้คมข้ามน้องเจ้าอย่ามัวใจดำกลับเถิดยามคำกลับมารำโนรา ที่ไม่ไหว มือกลองร้องไห้ทุกวันไม่เห็นใจกันเห็นที่ต้องตายแน่ๆนั่งหมึกเหล้าขาววันซองกลมซุ่มด้วยเหล้าเถือนวันซองแช่ เดือนหกโครูทาแค่กลับมาเถิดแม่สืบสานประเพณี ได้รำท่าไหนขวัญใจน้องก็รักดีแต่ว่านี้ทำท่าลืมพี่ชายว่านี้ทำท่าลืมพี่เห็นท่าไม่ดีแล้วน้องสาวขอร้องตัวเจ้าอย่า โนราอย่ามัวลงโรงเจอคนขี้โกงอย่าลงน้ำคำทุกคนเขายังรอท่านางเอกโนรากลับมารองรำชาไปเสียใจอย่างแรงเมื่อกลองตะแคงก็ริดเล่าทำกลับมาสืบสานตำนานตายศรัทธาเข้าควายให้คมข้ามน้องเจ้าอย่ามัวใจดำกลับเถิดงามคำกลับมารำโนรา
ก็เสียงปรบมือดีครับ ขอบคุณนางรำทุกคนอนุโมทนาสาธุนะจ๊ะ เรียนเชิญเข้านั่งประจำที่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยลุกขึ้นทยอยไปเอาน้ำนะครับลุกขึ้นทยอยเข้านั่งในเต็นท์ประจำพิธีก่อนเรียนเชิญเต็นท์ฝั่งนี้นะแม่ที่ผูกผ้าขาวม่วงชมพูนะครับนะนั่งให้ตัวเย็นๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้เด็กๆเดินไปเอาน้ำให้นะครับนะนั่งที่มีเก้าอี้นะครับนะเชิญนะครับเชิญในเต็นท์ประจำพิธีทุกคน นะครับจะได้ดูเรียบร้อยสวยงามในขั้นตอนของพิธีการ นะเดี๋ยวนางรำที่มาจากวัดย่าบนพัฒนารามจังหวัดสตูลเตรียมตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะได้ประกาศรายนามพระสงฆ์เถระขึ้นสู่อาสนะสงฆ์เพื่อจะรับทักษิณานุปทานปรางน้อมนิมนต์ท่านพระครูสุวัฒน์เกตาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอบางปรำวัดท่าเมน 2พระครูกิติธรรมรงค์ที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอควนเนียงวัดบางเหรียง 3พระครูไทยธรรมกาดาเจ้าคณะอำเภอหาดใหญ่วัดม่วงค่อม